ข้อดีของการมีแปลงหญ้าไว้ถ้าเลี้ยงงัวเป็นของเจ้าของดีจั่งใดคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่านะคะ มื้อนี้เฮาจะมาเว้าเรื่องข้อดีในการที่เฮามีแปลงหญ้าที่เป็นของเจ้าของเองนะคะ มันดีจั่งใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่เลี้ยงงัวคอกบ้านๆ คือจั่งเลี้ยงแบบพื้นบ้านเฮา โดยยึดถือหลักประหยัดลดต้นทุนนะคะพี่น้อง เฮาก็จะเลี้ยงแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะค่ะ ยามเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เฮาก็เลี้ยงอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหน้าเฮ็ดนาล่ะพี่น้อง หน้าเฮ็ดนา คนเลี้ยงงัว ถ้าบ่มีแปลงหญ้า จะไปเลี้ยงอยู่ไสคะพี่น้อง ลองคิดเบิ่ง สมัยนี้ก็คือแทบจะบ่มีพื้นที่ที่สำหรับที่จะเลี้ยงงัวเนาะ ในช่วงหน้านานี่นะคะพี่น้อง กะถ้าเฮามีแปลงหญ้านี่คือเฮาก็อาศัยว่าเฮาสามารถที่จะตัดหญ้า แล้วก็เอางัวไว้คอก เลี้ยงแบบขังคอกได้ในช่วงหน้าฝน หน้าเฮ็ดนานะคะพี่น้อง แล้วก็ในช่วงหน้าฝน เฮาก็สามารถที่จะตัดหญ้าไปให้เพิ่นได้นะคะ แล้วก็เรื่องในการที่เฮาลดต้นทุนก็คือ ถ้าเฮามีแปลงหญ้า เฮาบ่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะไปซื้อหญ้าจากทางอื่นเนาะ เพราะว่าเฮาจะสังเกตได้ว่าบางคนนี่ก็คือ คนที่เลี้ยงงัวที่เป็นงัวแบบฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะไปซื้อหญ้ามาจากทางอื่นนั่นแหมค่ะ แต่ว่าถ้าเฮามีแปลงหญ้าของเฮาอยู่แล้วนะคะ บ่จำเป็นต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อหญ้ามาให้งัวเฮานะคะ อันนี้ก็คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่น้อง แล้วก็หญ้าที่เฮาใช้นี่ก็คือเฮาจะเลือกหญ้าที่ตรงต่อความต้องการของเฮา ตรงต่อวิธีการจัดการของเฮาว่ามันง่ายสำหรับเฮา หญ้าประเภทใดที่มันง่ายสำหรับเฮา ซึ่งเฮาเองก็คืออาจจะบ่ค่อยมีเวลานะคะพี่น้อง เฮาก็เลยเลือกหญ้าที่มันตรงต่อวัตถุประสงค์ที่เฮาเลี้ยงนะคะ ตรงต่อเวลาที่เฮาจัดการได้ สามารถจัดการได้บ่ลำบากแฮงนะคะพี่น้อง สิ่งต่อมาที่บอกว่าการมีแปลงหญ้ามันดีหม่องใดก็คือ เฮาบ่ต้อง บ่ต้องเสี่ยงสำหรับการที่เฮาจะไปตัดหญ้าธรรมชาตินะคะ ตามพื้นที่ ตามไฮ่ตามนา เขาเจ้าโอเคล่ะว่าเขาเจ้าอาจจะให้นะคะพี่น้อง เขาเจ้าอาจจะให้ไปตัด แต่ว่าถ้าเฮาไปตัดแล้วบางทีนี่คือเฮาบ่ฮู้ว่าตรงจุดที่เฮาจะไปตัดน่ะ ณ มื้อที่เพิ่นบอกเฮาอาจจะบ่ทันได้ไปตัดก็ได้ แต่ว่าพอมื้อใหม่มาเนี่ย เฮาบ่ฮู้หรอกว่าหญ้าที่เพิ่นบอกให้ไปตัดนั่น บางทีเขาเจ้าก็อาจจะฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งถ้าเป็นยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึมนี่ มันบ่แม่นว่าเห็นผลมื้อเดียวเลยนะคะพี่น้อง มันจะบ่เหี่ยว จะบ่เหลืองภายในมื้อสองมื้อนะคะพี่น้อง มันจะเป็นเดือนพู้นนะคะพี่น้อง หญ้ามันจั่งจะเหลือง จั่งจะเหี่ยวลงนะคะ ซึ่งมันก็เสี่ยงต่อที่เฮาจะตัดมาให้งัวนะคะพี่น้อง นี่ก็คือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งว่าเฮาบ่ต้องเสี่ยงที่จะไปตัดหญ้าจากแหล่งอื่นนะคะ เพื่อมาให้งัวเฮา โดยที่งัวเฮาเนี่ย พอกินหญ้าที่ฉีดยาฆ่าหญ้าเข้าไปแล้ว ก็อาจจะเป็นอันตราย แล้วเฮาก็จะเกิดการสูญเสียได้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้อต่อมาก็คือเป็นเรื่องการบำรุงดูแลเนาะ ถ้าพื้นที่เฮาบ่หลาย เฮาสามารถที่บริหารจัดการเพื่อที่จะให้ทันต่อความต้องการของงัวเฮาได้นะคะ บริหารจัดการแนวใดก็จั่งว่าจั่งซั้นติพี่น้อง ในส่วนของเฮานี่คือ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝน เฮาบ่จำเป็นต้องรดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะปล่อยเลย แต่ว่าสำหรับหน้าแล้งนี่นะคะพี่น้อง หน้าแล้งเฮาต้องมีระบบน้ำ ซึ่งของเฮานี่ก็คือเฮาต่อระบบน้ำแบบสปริงเกอร์นะคะพี่น้อง ต่อระบบน้ำสปริงเกอร์ ในส่วนของการบำรุงดูแลก็คือเฮาจะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกนี่มาจากไส ก็มาจากขี้งัวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เฮาเลี้ยงงัวก็เฮาก็ใส่ขี้งัวเนาะ เอาขี้งัวมาใส่ก่อน พอมันขึ้นมาจักหน่อยแหน่ หลังจากที่เฮาตัดแล้ว เฮาก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ หรือว่าสูตร 15 15 15 แล้วก็ปุ๋ยยูเรียผสมในอัตรา 2 ต่อ 1 ก็คือเฮาจะใส่ยูเรีย 2 กิโลต่อสูตร 15 กิโลหนึ่งนะคะ หว่านนะคะ ยูเรียนี่ก็คือจะซ่อยให้หญ้าเฮานี่ยาวเร็วนะคะ เรื่องใบนี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าสูตร 15 นี่คือจะซ่อยในเรื่องของลำต้นมันนำนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาจะใส่ผสมกันเนาะ ในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 นะคะ นั่นก็คือยูเรีย 2 ส่วน แล้วก็สูตร 15 ส่วน 1 นะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นการ วิธีการบำรุงดูแลเพื่อให้หญ้าเฮาใหญ่ทันต่อความต้องการของงัว จะเห็นได้ว่าแปลงหญ้าบางแปลงนี่เนาะ ถึงแม้ว่าแปลงใหญ่แต่ว่าขาดระบบน้ำ ขาดการบำรุงดูแลที่ดีนะคะ มันก็บ่ทันต่อความต้องการของงัวคือกันนะคะ แต่ว่าพื้นที่ถ้าพื้นที่บ่หลาย แต่ว่าวิธีการจัดการการบำรุงดูแลบ่ว่าจะเป็นเรื่องระบบน้ำแล้วก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง ถ้าเราดูแลได้นี่ก็คือเราสามารถที่จะบริหารจัดการเพื่อที่จะให้เพิ่นใหญ่ทันต่อความต้องการของงัวเราได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำเลย ถ้าจะเลี้ยงงัวแบบลดต้นทุนนะคะบ่ใช้หัวอาหาร 100% คือจั่งเฮานี่นะคะพี่น้อง สำคัญเลยก็คือแปลงหญ้า ควรที่อย่างยิ่งเลยที่ต้องมีแปลงหญ้าเป็นของเจ้าของ อันนี้เลยเน้นเลยนะคะพี่น้อง ส่วนต่อมาที่เราบอกว่ามันดีจั่งใดนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าการมีแปลงหญ้า ถ้าเรามีธุระทางไกล อาจจะมื้อสองมื้อเราสามารถที่จะตัดหญ้ามาไว้ เพื่อที่จะบ่ได้ลำบากลำบนผู้อื่น ถึงลำบากแต่ว่าก็บ่ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราสามารถที่จะตัดไปไว้ให้เพิ่นเอาให้ก็ได้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าฝน ฤดูฝนนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าช่วงหน้าฝนนี่งัวเป็นสัตว์ที่แบบว่าถ้าอากาศร้อนนี่เพิ่นพออยู่ได้นะคะพี่น้อง แต่ว่าถ้าหน้าฝนนี่งัวจะบ่มักฝนแหมค่ะพี่น้อง บ่มักฝนบ่มักน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงหน้าฝนนี่คือเราบ่สามารถที่จะ ถึงแม้ว่าเรามีพื้นที่ที่จะเลี้ยงก็จริงนะคะพี่น้อง แต่ว่าเราบ่สามารถที่จะเอางัวออกไปเลี้ยงได้ในช่วงหน้าฝน เราก็ต้องเอาไว้ในคอก ถ้าให้เฟืองอย่างเดียวมันก็งัวเราก็จะจ่อยแม่นไหมคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าการมีแปลงหญ้าเป็นของเจ้าของนี่คือมันก็เฮ็ดให้งัวเราบ่รั้งว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง เว้าง่ายๆเนาะ เฮ็ดให้งัวเราบ่รั้งนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดหญ้าในแปลงของเราเนี่ยไปให้งัวนะคะพี่น้องในช่วงที่ฝนตกชุกๆนะคะ คือจั่งของเรานี่เราก็มีทั้งแปลงหญ้า มีทั้งแปลงหญ้า มีทั้งหม้องเลี้ยงนะคะ ถ้าตัดหญ้าไปให้งัวอยู่คอกอย่างเดียว เลี้ยงแบบขังคอกเลยก็บ่ดีนะคะพี่น้อง เราต้องปล่อยให้เพิ่นออกมาสัมผัสบรรยากาศข้างนอกแหน่ เพื่อลดความเครียดของงัวของเฮานะคะ อันนี้ก็ต้องคำนึงถึงตรงจุดนี้นำนะคะพี่น้อง เนี่ย การตัดหญ้าของเฮานี่ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเฮาใช้เครื่องตัดหญ้าซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้ามีเวลาอีหลีเฮาก็จั่งใช้เคียวเกี่ยวหญ้าเกี่ยวก็ได้ เบิ่งนะคะพี่น้อง แปลงหญ้าเฮานี่คือเฮาปลูกใส่กับส่วนของสวนทุเรียนนะคะ ก็จะยาวไปนำร่องทุเรียนเลยค่ะพี่น้อง ใช้ประโยชน์สูงสุดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือข้อดีสำหรับคนที่เลี้ยงวัวและมีแปลงหญ้านะ